ให้มันตื่นผ่านอายตนะออกไปเรื่อยๆลูกนะโพร่งไม่ใช่นั่งคุม นั่งคุมอายตนะเหรอนั่งคุมกายคุมจิตวิชาเฝ้ายามแล้วยังไง ดอกไม้บานดินะบานออกเลยโพร่งผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจออก โพร่งทิ้งโล่งทิ้งอยู่งั้นแหละ นั่นแหละเรียกว่าสว่าง ไม่มีอะไรยุ่งยากลูก แต่ถ้านั่งเฝ้าของยาก เฝ้ากายเฝ้าจิตเฝ้ารู้เฝ้าเห็นประคองคุมอยู่แค่อินทรีย์นะอยู่อย่างนี้อันนี้ยาก ตกที่นั่งลำบากเลย เฝ้าเลยเป็นภูมิเป็นภพเป็นชาติในตัวมันเองอยู่อย่างนั้น นั่นแหละ โล่งออกผ่านตาผ่านหูจมูกลิ้นกายใจออกโล่งทิ้งโล่งทิ้งดอกไม้บานบานทิ้งบานไม่ใช่บานเอาบาน ไม่ง่ายไม่ยาก อย่าซึม ติดวิชาเกจินั้น เนี่ยโล่งผ่านตาผ่านหูออกไปสิผ่านรู้ผ่านเห็นออกไปโล่งทิ้งโล่งทิ้งอย่างนี้ นั่นแหละเรียกว่าสว่างออกละ นะ มหาสัมปชัญญะแห่งอริยะเลยโพล่งออก ไม่ต้องกระเม็ดกระแม่ให้มันเต็มที่กว่านี้อีกหน่อย เนี่ยโพล่งออกอะให้มันไม่บรรยะบรรยังไม่ต้องกระเม็ดกระแม่ไม่ต้องมาห่วง ความรู้สึกอะไร ไม่ต้องมาห่วงประคองรู้ประคองเห็นเลยไม่ต้องห่วงหรอก โพล่งทิ้งมันจะได้หมดห่วงหมดห่วงในอายตนะหมดห่วงในสัมผัส หมดห่วงในรู้ในเห็นเอง โพล่งผ่านรู้ออกไปโพล่งผ่านเห็นออกไป โพล่งทิ้งโล่งทิ้งนั่นน่ะ อย่าให้เสียเวลานะ อย่าให้เสียเวลา อุตส่าห์สละมาจากบ้านจากเรือนแล้วนะ โกนผมห่มผ้าแล้วอย่าให้เสียเวลาอย่าให้มันโมฆะ เปล่าทิ้งไปเฉย แล้วก็อย่าให้เดาสุ่ม ต้อง แจ้งด้วยมันทะลุทะลวงอย่างไรอย่านั่งเดาสุ่ม อย่ารู้สุ่ม อย่ารู้แบบงมหาอย่า จิตแบบงมในภาวะจิตอยู่งมหาอะไรอยู่อย่าสุ่มอย่าเดาสุ่ม ให้รู้มันทะลุทะลวงอย่างไรลูก แล้วให้ตรัสรู้เลยทะลุทะลวงอย่างไร มันจะไม่คล้องไม่คาในดูในรู้ในเห็นแบบไหนแล้วลูกก็โพล่งทิ้งโล่งทิ้งเลย นั่นแหละเห็นจะไม่คาเห็นเองเห็นไม่ตันอยู่ในเห็นรู้ก็ไม่ตันอยู่ในรู้เองเลย โพล่งผ่านโล่งผ่านไปเลยว่างทิ้งว่างทิ้งว่างทิ้งอย่างนั้นน่ะ อนุภาพกว้างขวางเจิดจ้านะ โปรดสัตว์โดย อัตโนมัติในตัวมันเองนั่นเลย เรียกว่าโดยโปรดด้วยอนุภาพ โล่งผ่านตัวรู้ทิ้งเลยลูกอย่าทรงตัวรู้ถ้าทรงตัวรู้นี่มันเรียกว่าทางตันทางตันตันอยู่แค่ขันธ์ห้า แค่ขันธ์เดียวนี่ก็แย่แล้วคือขันธ์รู้คือวิญญาณขันธ์เนี่ยถ้าตันอยู่แค่ตัวทรงรู้นี่ก็แย่แล้วไปไหนไม่รอดแล้ว รู้ที่ไม่ตรัสรู้เองเพราะมันไม่โพร่งออกจากรู้ซะเองมันไม่กระจายทิ้งไม่โล่งทิ้ง แล้วก็กระจายทิ้งเลยโล่งทิ้งเลย มันจะได้ไม่ตันในตัวมันเอง เรื่อยๆอย่างนี้ กระจายกว้างทิ้งเลยลูกนะกระจายกว้างทิ้งกระจายโล่งทิ้งไปเลย จิต เรียกบานเต็มที่เลยดอกบัวบานเต็มที่แล้วบานมันจะทิ้งบานของมันเอง อย่าทรงถ้าทรงแล้วทีนี้มันเรียบร้อยแล้วมันก็จับหลักแล้วมันจับหลัก โมเดลคาเกาะหลักจับหลักอยู่ไอ้วิชาหอยหอย จับหลัก นั่นแหละมันก็ไม่หลุดสิหนูนะ โพร่งไปเลยโล่งไปเลยแบบไม่อะไรก็ไปอะไรไปเลยเรียกว่าไม่ต้องไปห่วงแล้วเกาะหลักจับหลักอันนั้นมันจะได้หลุดไป คลายทิ้งโล่งทิ้งคลายทิ้งโล่งทิ้งจะได้เบาเบาจากความอึดอัดในตัวของมันเอง เบาจากความเหนียวหนืดในตัวมันเองเบาจากการติดตันตึงในตัวมันเอง เนี่ยไม่แน่นไม่หนืดในตัวมันเอง นี่พอมันอยู่คมอยู่ในตัวมันเองมันก็หนืดหนืดแน่นหนืด กระจายจิตโล่งทิ้งอะไรก็เรานั่นแหละสลายวิญญาณ ไม่ต้องมาผนวกวิญญาณถ้านอกเหนือวิญญาณเป็นนะ ก็นอกเหนือการเวียนว่ายตายเกิดเป็น แต่ถ้ายังอยู่ที่วิญญาณอยู่ก็ไอ้วิญญาณสัมภเวสีล่อนเล่พเนจรเรื่อยๆ ถ้าโล่งทิ้งไม่เป็นนะจากจิตนะกระจายจิตโล่งทิ้งไม่เป็นมันก็จะจับอยู่แค่วิญญาณอุปทานตัณหาโมหะผนวกวิญญาณ ก็ต้องล่อนเล่พเนจรวิญญาณสัมภเวสี ไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสสรรพสิ่งสรรพธาตุ เนี่ยโปร่งๆไปโล่งๆไปนั่นแหละแบบไม่อะไรกับอะไรนั่นแหละไม่ต้องมีจุดหมายนะไม่ต้องมีจุดหมายถ้ามีจุดหมายปั๊บได้ช่องอุปทานทันที ที่มีจุดหมายก็เพราะมันนั่นแหละก็อุปทานมันไปล็อกเป้าไว้เลย ให้มันเรียกว่าไม่มีขอบเขตเรียกว่าไร้ขอบเขต เรียกว่าว่างทิ้งนะ ตื่นไปแบบไม่มีจุดหมายนั่นแหละ ถ้ามีจุดหมายแสดงว่ามีอุปทาน มันจะไปเกาะตรงนั้นน่ะ ตัณหาอุปทานน่ะ ถ้าไม่มีจุดหมายคือไม่อุปทานด้วยไม่ตัณหาด้วย ไม่ล็อกเป้าก็ไม่อุปทานด้วยไม่ตัณหาด้วย เรียกตื่นแบบบานสะพรั่งออก ตื่นแบบไม่อะไรกับอะไรตื่นแบบดอกไม้บาน ตื่นแบบไม่มีจุดหมาย ถ้ามันมีจุดหมายว่าตรงนั้นตรงนี้ตรงอะไรอยู่ก็ตามที่ตัวเห็นโฟกัสไปตัวรู้การรู้โฟกัสไปแล้วก็ อันนั้นก็ตื่นแบบอุปทานตื่นแบบตัณหา ล็อกเป้าล็อกเป้า ออกจากตรงนี้ไปติดตรงนั้นออกจากตรงนั้นไปติดตรงโน้นก็ล็อกเป้าล็อกเป้าอะไร มันไม่มีจุดหมายไม่มีจุดหมายก็ตื่นทิ้ง ตื่นดอกไม้บานนั่นน่ะ บานทิ้งบาน จะได้ แตกฉานอะไรที่ไม่ข้องไม่คาไม่ติดไม่ขัดมันยังไง ไม่ใช่วิมุตติในตำราหรือวิมุตติโดยที่คิดว่าวิมุตติ อันนี้มันเป็นไม่อะไรกับอะไรเป็นตื่นก็ไม่คล้องไม่คาในตื่นเป็น ของลูกก็โพล่งไปอย่างเดียว ถ้าไม่โพล่งไปเนี่ยมันจะตันมันชอบตัน ตรงนี้ตรงนั้นตัน สมาธิหัวตออะไร เฝ้าเฝ้า นะมันพอมันจะซึมอยู่ในตัวเองหน่อยก็โพล่งออกอีกโพล่งออกอีกโล่งออกนั่นแหละ บานอีก อย่างนี้เรียกว่าช่วยตัวเองได้นะลูกนะ นะพอจะซึมก็ตื่นขึ้นอีกนะ แค่นั้นนะ พอจะซึมในตัวเองอีกตื่นขึ้นอีกนั่นแหละลูก บานขึ้นอีก จำไว้นะตื่นเนี่ยตื่นทิ้ง ถ้าตื่นเอาตื่นก็อุปทานอีกโลกิยะธรรมอีกมันไม่โลกุตระถ้าตื่นทิ้งโลกุตระ ตื่นหลุดตื่นพ้น โล่งขึ้นอีก พอมันแค่นี้ของความรู้สึกในตัวมันเองก็โล่งขึ้นอีกจากความรู้สึกนั้น โล่งทิ้งคลายจากความรู้สึก ตัวเฉยๆมันก็ไม่ใช่นะเฉยๆเนี่ยมันแช่ เฉย มันไม่โพร่งยิ่งกว่าตัวเฉยเฉยนี่มันยังมีอาณาเขตมีขอบเขตอยู่ สักหน่อยก็แช่เฉมเฉย เห็นได้ชัด มันอยู่ตรงที่ลูก โล่งออกนั่นแหละเรื่อยๆโล่งทิ้งโล่งทิ้งลูกจากจิตจากกายจากจิตนั่นแหละ นั่นแหละสว่างออกสว่างออกสว่างออก อย่าไปดูมันถ้าไปดูมันมันก็ไปเกาะอยู่ตรงคอยดู โพล่งออกโล่งออกอย่าไปห่วงดูอาการอย่าไปห่วงรู้อาการถ้าไปห่วงดูอาการรู้อาการมันก็ไม่คลายจากตัวดูตัวรู้ก็เรียกเยื่อใยในสัมผัส เยื่อใยในญาณทัศนะเยื่อใยในทิฏฐิ ตัณหามันลอยลัดตัวรู้ตัวดูอยู่อย่าไปห่วงโล่งทิ้งโพล่งทิ้งไม่ต้องไปห่วงรู้ชัดไม่ชัดเห็นชัดไม่ชัดไม่ต้องไปห่วงตรงนั้น มันจะได้คลายออกจากตัวรู้ตัวเห็นไปด้วยนั่น โล่งทิ้งโล่งทิ้งโล่งทิ้งอันนี้เรามันแล้วไปจากระบบภาษาทุกอย่างเลย จะได้เป็นคนที่แล้วแล้วไปเป็นทุกสิ่งทุกอย่างก็ ไม่มัวแต่ขุดคุย แล้วแล้วไปเป็น ปัจจุบันอดีตแล้วแล้วไปเป็นไม่มัวแต่ขุดคุยตอกย้ำ ผัสสะปัจจุบันอดีต แล้วไปเป็น คนไหนที่ตื่นแล้วก็ตื่นเลยลูกนะโพล่งแล้วก็โพล่งไปอีกโล่งไปเรื่อยๆโพล่งไปโล่งไปเรื่อยๆจากตัวเองนั่นแหละลูกบานแล้วบานอีกบานมันหลุดขั้วไปเองอะ คนไหนที่กำลังจะซึมแล้วริบหรี่ลงก็โพล่งขึ้นอีกลูก เรียกว่าวิบากแห่งตบะฌานญาณมันดึงคอยจะแช่คอยจะทรง อะไร บางคนก็นิวรณ์มันดึง วิบากนิวรณ์ ไม่ใช่สมาธิตบะฌานแต่มันเป็นอีกแบบหนึ่ง หมดแรง แช่อารมณ์ หมดแรงตื่น เลยแช่อารมณ์เลยนิวรณ์ เศร้าซึม เนี่ยถึงไม่โสก็สว่างสวายจ้าไปก็โพล่งไปในสรรพสิ่งนี่ลูก ผ่านอายตนะออกไป อย่างละโพล่งไปงั้นนะโพล่งเรื่อยๆเลยโพล่งไปอีกโพล่งไปโพล่งไปต่อไปมันก็ไม่อยู่กับอายตนะแล้ว เราโล่งทิ้งสว่าง ผ่านทิ้งเลย อย่าพัก อย่ามาพักอยู่แค่อาการหนึ่งอาการใดอย่าพักให้โพล่ง ผ่านทิ้งไปอีก ถ้าพักก็หมายถึงแช่นั่นแหละมาพักอยู่แค่ภาวะลักษณะจิตชนิดไหนก็เรียกว่าแช่นั่นเอง ไม่ยังมาแช่เลยลูก ว่างทิ้งเรื่อยๆนั่นแหละโล่งทิ้งเรื่อยๆนั่นแหละบานออกบานออกบานออก กลีบดอกส่วนไหนมันห่อมันหุบไว้มันก็จะบานออกบานออกตามๆกันไปคลายออกจากทุกจริต ที่แช่ที่ทรงซึมอยู่ในจริตชนิดไหนอาการไหนทั้งจิตเนี่ยมันจะคลายออกคลายออกแล้วบานออกทุกจากทุกจริตเลย ลักษณะแห่งจิต คลายทิ้งคลายทิ้งคลายทิ้ง อย่าพัก แต่พักแล้วมันติดนิสัยแช่แหละ อันนี้มันจะได้หลุดออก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  เดี๋ยวต่อไปก็ไม่ง่ายไม่ยากแล้วนะ พอมันไม่มีอะไรจะมาคอยหุบคอยบานมันก็หมดยากหมดง่ายแล้ว ไม่นอกไม่ในไป ไม่ติดไม่หลุดไป ก็หมดยากหมดง่ายไป มันยังยากอยู่ตรงที่ลูกยังแช่อยู่ยังทรงอยู่ยังอะไรอาวรณ์ในภาวะกายจิตอยู่ไง หวนกลับมาแช่หวนกลับมาพักมาเนิบนาบกับสิ่งเหล่านี้อยู่นะเขาเรียกยังยากอยู่ ยังหลงภายในอยู่ จนกว่าจะไม่ในไม่นอกไปเลยไม่นอกไม่ใน ไม่ไปไม่อะไรกับอะไรไปไม่นอกไม่ใน โล่งทิ้งโล่งทิ้งจนไม่นอกไม่ในไปเอง หมดยากหมดง่าย ทีนี้ก็อริบทที่เคลื่อนไหวให้เดินจงกรมเดินไปเดินมาผ่อนคลายนั่นก็ช่วยเยอะ นั่งแช่จมปักดักดานก็เคลื่อนไหว เพียงเพื่อให้มันขยับออกตื่นออกจากที่แช่ในตัวเอง ช่วยเยอะมาก อันนี้เอาเนื้อเลยนะ แบบเนื้อหาเลยลูก เนี่ย กระจายโล่งทิ้งเรื่อยๆพอมันจะรวมจิตอีกก็โล่งออกอีก พอมันจะทรงจิตก็โล่งออกอีกนะ บานออกอีก จำไว้ว่าอย่าพักจิตนะ ตัวพักจิตนะจุดบอดนะ อย่าพักลูก ตัวแช่นะตัวพักจิตอย่าไปพักนะ แล้วก็โพร่งแบบไหม้ไปไม่ใช่ตรงที่พักไม่พักอะไรทั้งนั้นแหละลูกไหม้ไปไหม้อะไรกับอะไรไป แตกกระจายออก จายทิ้งโล่งทิ้ง อย่าเสียเวลาพักนะตรงนั้นมันแช่พักจิต อย่ามัวแต่โสดาสกทาคานาคาอะไรอยู่ อย่ามัวแต่ปุถุชนอยู่ อย่ามัวแต่อริยะอยู่ นะจนมันไม่ติดไม่หลุดไปเองอะลูกหมดยากหมดง่ายเลยไม่ติดไม่หลุดไปเองไม่แบกไม่วางไปเองเลย หมดจด อย่าพักนะ แต่พักเรียกว่าลูกแช่เลยจิตแช่ ไหม้ไปเรื่อยๆแตกออกไปเรื่อยๆโพร่งออกไปเรื่อยนั่นแหละ อย่าไปแวะในส่วนไหนของจิต แล้วสว่างตลอดเลย อันนี้เรียกว่าอุกฤษ นะโพร่งแบบอุกฤษไม่ต้องพักไม่ต้องพัก ไม่งั้นเดี๋ยวก็บานๆหุบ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 บานๆอะไรอยู่ เดี๋ยวสว่างเดี๋ยววูบเดี๋ยววูบเดี๋ยวสว่างมันจะเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็จะได้สมุจเฉทไป โพร่งไปโพร่งไปโพร่งไปโล่งไปโล่งไปโล่งไปไม่ต้องพักเลย จะได้สมุจเฉทไม่บานๆหุบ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 บานๆ อย่างนั้นแหละช่วยตัวเองพอมันจะแช่แล้วก็โพร่งออกอีกอย่าให้พัก ตัวแช่แล้วมันคอยพัก อารมณ์ธรรมดานั้นก็อย่าได้พึงพอใจด้วย นะอย่าได้สบายสบายด้วยทุกข์ก็ไม่ได้สบายก็ไม่ได้ เพราะว่าอะไรๆมันก็ทุกขังอนิจจังหมดไม่รู้ เกาะแกะอะไรนิดๆหน่อยก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ สบายคือทุกข์ มันเป็นอารมณ์ทุกข์ชนิดละเอียดทุกขังชนิดละเอียด สบายสบาย อันนั้นแหละที่เรียกว่าเยื่อใย ทำมันมีเยื่อใยในภาวะจิตภาวะธรรมภาวะขันธ์ สว่างสว่างตลอด พอมันจะแค่นี้แค่นั้นแค่รู้แค่เห็นแค่โน้นแค่ไหนแล้วก็ โล่งทิ้งอีก อีกสเต็ปหนึ่งอีก มันจะบานออกกี่ชั้นก็แล้วแต่แล้วก็บานน่ะบานทิ้งบานทิ้ง จะได้ไม่มัวแต่เป็นกรรมฐานหัวหลักหัวต่อเฝ้าแต่ฐานกรรมแต่ฐานกรรมแต่กายฐานกายฐานจิตเฝ้าแต่กายเฝ้าแต่จิตเฝ้าดูเฝ้ารู้เฝ้าเห็นคาแต่ในตัวดูตัวรู้ตัวเห็นกรรมฐานหัวต่อ ไม่วิปัสสนาสักทีว่าไม่มีวิสามัญสักทีไม่ตัดออกไม่ปรงฐานไม่กรรมฐานเฝ้าฐาน ไม่จ้าออกไม่พร่องออกไม่วิสามัญไม่คลายออกไม่วิมุตตินะ เรียกว่ากรรมฐานหัวต่อ อันนี้ก็ทุกคนก็เป็นอย่างนั้น พอแช่ปั๊บก็กรรมฐานหัวต่อที ไม่ต้องสอนกรรมฐานแล้วมันชำนาญกันอยู่แล้วอะไรก็กรรมฐานกรรมฐานกรรมฐานไม่มีใครไม่กรรมฐานเลย แช่กายทรงจิตอะไรอยู่อย่างนั้นน่ะ แช่รู้สึกทรงเวทนาอะไรกรรมฐานหมดเลยนะ ทรงจิตทรงรู้ทรงเห็นทรงอารมณ์อะไรมันกรรมฐานหมดนะ ไม่มีใครที่ไม่เจริญกรรมฐานเลย นี่ให้วิปัสสนาให้วิสามัญ ให้คลายออกให้โล่งออก ไม่ต้องมาทรง สว่างออก ก็เหมือนกับตัวหลงรู้วิชาโมหะวิชาตัวหลงรู้ มันมาสอนให้รู้ซะก่อนรู้ซะก่อนรู้ซะก่อนก็ปกติมันก็หลงรู้กันอยู่แล้วเราจะมาสอนให้รู้ซะก่อนอีก ให้มันตื่นไปเลยโพล่งไปเลยไม่อะไรกับอะไรไปเลยเนี่ยจากที่มันมีอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วนั้น ไม่ต้องมาซะก่อนอีกจะได้ไม่ย้ำลึก เนี่ยมันรู้ซะก่อนรู้ซะก่อนไม่ต้องมาสอนเราของพวกนี้ มันรู้ซะก่อนกว่าไอ้คนสอนสิ ปกติมันก็หลงรู้ซะก่อนก็อยู่แล้วนี่ไม่ต้องบอกมันเลย ชอบเห็นซะก่อนรู้ซะก่อนก็อยู่แล้วโหมัน ก่อนไอ้คนที่จะมาสอนสิ นั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องมาสอน สอนไม่ได้ไอ้ซะก่อนซะหลังเนี่ย ให้ไหม้ไปเลยไม่อะไรกับอะไรไปเลย ตื่นออกโล่งออกไปเลย จะได้ฉับพลันหน่อย แล้วกรรมฐานนี่ก็ไม่ต้องมาสอนหรอกมันก็กรรมฐานก็จะรู้ทุกคน คนไหนไม่เฝ้าฐานไม่กรรมฐานไม่มีเลยฐานกายฐานจิต ฐานเวทนาอะไร ไม่มีเลย นั่งแช่นั่งทรงนั่งซึมมันกรรมฐานหมดเลย มันไม่ต้องสอนอีกกรรมฐานกรรมกันอยู่แล้ว ฐานรู้ฐานเห็นนี่ก็กรรมอยู่แล้วทรงรู้ทรงเห็นทรงเห็นทรงรู้ สอนบรรลุเลยโพล่งเลยลูกโพล่งไปเลยตื่นไปเลยโพล่ง ผ่านกายผ่านจิตไปเลย ผ่านสรรพสิ่งไป ไอ้ตัวแผ่วของลูกเนี่ยตัวพักของลูกเนี่ยนะพักจิตแผ่วทั้งจิตเนี่ยไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวให้เชื้อ ตัวเพาะเชื้อนะ ตัวเพาะเชื้อหมักเชื้อนะ โพล่งขึ้นอีกก็สดชื่นทีหนึ่งอะไร เบิกบาน นี่รู้นี่นะรู้ปัจจตังอ่ะ